พร้อมเลยไปเลยไป
เป็นไงบ้าง
เป็นเกมที่ยากยากด้วยเสียง เป็นเกมที่ยากมากค่ะเพราะว่า ทีมเราเองก็ค่อนข้างที่จะกดดันในตัวเองค่อนข้างสูงเลยค่ะเพราะว่าแบบ คือเราไม่ไม่ไม่ได้แบบว่า เรียกว่ายังไงอะคะคือเราแบบมีความกดดันอยู่แล้วอะค่ะแล้วด้วยสถานการณ์ของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยิ่งแบบบีบบีบตัวเราเองอะค่ะแล้วก็เวียดนามหนูว่าเขาเล่นค่อนข้างดีเขาแบบเขาดู relax กว่ากว่าพวกเราอย่างเงี้ยค่ะเขาดูฟรีฟรีก็ต้องแบบต้องยอมค่ะว่าต้องยอมรับค่ะวันนี้เขาก็ทำการบ้านมาดีมาดีค่ะ
เซตที่สองที่เสียไปรู้สึกไง ตอนนั้น
ก็ตอนรู้สึกใจหายเหมือนกันค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่กดดันที่สุดในชีวิตค่ะเซตสามเป็นอะไรที่แบบผ่านมาได้เหมือนแบบเกิดใหม่เลยค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากกับกลับมาทีมชาติครั้งแรกแล้วก็มาเจอเกมแบบนี้ก็รู้สึก ดีใจที่ตัวเองทำได้ค่ะแบบดีใจจริงๆแล้วต้องขอบคุณน้องๆที่ทุกคนคอย support คอยช่วยเหลือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ดีมากแต่ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ไม่เคยว่าเราบอกว่าให้เราเล่นได้เลยเล่นได้ไม่เป็นไรพวกหนูจะคอย support ก็ขอบคุณน้องๆที่แบบว่าทำให้พี่ comeback กลับมาแล้วพี่แบบ พี่ทำได้
ท้อ
อยากบอกอะไรถึงแฟนๆบ้าง
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ส่งกำลังใจเชียร์มาให้พวกเราค่ะถึงวันนี้มันจะเป็นแมตช์สามหนึ่งอาจจะว่าก็อาจจะมีหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้ถูกใจผลงานของเราในวันนี้ค่ะแต่แต่เราแบบเราก็พยายามของเราอย่างมากจริงๆค่ะเราพยายามแบบควบคุมตัวเองควบคุมเกมให้มันอยู่ในฝั่งของเราให้มากที่สุดมันอาจจะผิดพลาดไปบ้างแต่เราก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สำคัญของเราเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันเป็นปีแรกที่เราแบบมีเวลาซ้อมค่อนข้างน้อยแล้วด้วยแบบอะไรหลายๆอย่างค่ะหนูเชื่อว่ามันจะทำให้เราเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นได้ค่ะ
พี่ๆเขานั่งเชียร์อยู่บนนั้น
ค่ะก็ดีใจค่ะที่พวกพี่เขามาค่ะคือเราก็อยากจะรักษาประวัติศาสตร์นี้ให้มันยาวนานนะคะไม่อยากจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการไม่ได้แชมป์อย่างเงี้ยค่ะตัวเราเองก็พยายามเต็มที่เราก็อยากจะจะรักษาแชมป์ให้ยาวนานเท่าที่เราจะทำได้
ค่ะแล้วก็เห็นพี่ๆมาเชียร์หนูรู้สึกดีใจมากนะคะแล้วหนูก็เห็นพี่กิ๊ฟกับพี่หน่องมาหนูรู้สึกว่าจากที่หนูไม่ค่อยมั่นใจหนูก็รู้สึกว่าหนูมีกำลังใจแล้วก็พี่นุสราก็ไลน์มาบอกหนูว่ามั่นใจเธอทำได้แน่นอนมันยิ่งทำให้หนูแบบ คลายความกดดันไปถึงแม้ว่าแบบมันจะกดดันมากๆแต่หนูก็แบบพยายามทำเต็มที่แล้วถ้าเกิดหนูทำได้ไม่ยังไม่ดีก็หนูจะพัฒนาต่อไปนะคะ
อยากจะมอบเหรียญทองนี้ให้ใครครับเพราะว่าการกลับมาครั้งแรกครั้งนึงทีมชาติเลย
ให้แม่ค่ะ แม่คอย support หนูตลอดเลยคอยแบบดูแลหนูทุกสิ่งทุกอย่าง หนูกลับมาครั้งนี้หนูก็ตั้งใจกลับมาเพื่อแม่ของหนูค่ะและหนูก็ทำได้แล้ว ฝากถึงแม่นะเจ้าวันนี้ย่าให้แล้วนะเจ้า
หนูละ หนูก็เราเราแบบเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดให้ให้ตัวเราเองแล้วก็ให้เพื่อนร่วมทีมที่ไม่ได้มาด้วยค่ะเพราะว่ามันก็คือประวัติศาสตร์ของทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยค่ะที่เราสามารถรักษาแชมป์ได้อย่างยาวนานค่ะก็ถือว่าเป็นรางวัลของพวกเราแล้วก็ของสตาฟโค้ชของทีมงานทุกคนค่ะที่ มีส่วนร่วมที่ทำให้เราแบบเป็นทีมได้ในวันทุกวันนี้
โอเคครับ ขอบคุณครับ ยินดีด้วยครับ
ยังไงช่วยพูดนิดนึงว่าช่วยเชียร์รายการต่อไป
ยินดีด้วยครับ
เยี่ยมมาก ทำได้แล้วทีเจอ
ค่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามพวกเราต่อไปนะคะในรายการ วี เอ็นแอล
ทำไม
ค่ะ
กังวลไหมกับ วี เอ็น แอล ที่กำลังจะต้อง
ก็
เคลื่อนตัวไปหนึ่งนั้น
กลับกลับมาได้ผ่านแมตช์นี้ไปก็ถือว่าได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะก็คิดว่าจะทำให้หนูมีประสบการณ์แล้วก็จะเติบโตเดินไปข้างหน้าทำให้หนูมีทำได้ดีกว่านี้ค่ะเพราะว่านี่การกลับมาครั้งแรกครูด่วนก็ หนูก็ไม่มีเวลาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เขาไปต่างประเทศใช่ไหมคะครูด่วนก็ให้หนูลงเลยหนูก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ขอบคุณที่เขาให้โอกาสหนูค่ะ
เยี่ยม
ผ่านเซตสามมาได้เหมือนแบบตอนนั้นหนูจะตายแล้วจริงๆเซตสามอ่ะ หนูแบบตายแน่ๆกู
ดีแล้ว ดีแล้วดีแล้วโอ้ยยังกลัวสติสเติไม่มา <laughs> แต่ยังดียังดี
ใช่ค่ะดีใจเหมือนกันนะ
เอา เอาตัวรอดไปได้อีกแมตช์ เยี่ยม
อยากติดวี
ใช่ค่ะ
เอ็น แอล วะ
อยากสิคะ อยากสิคะ
โอเคมีเป้าหมายยังไงบ้างกับ
ลุ้น
ก็
ถ้าได้ไปและถ้าได้ไป
ถ้าได้ไปหนูก็จะเอ่อตอน <coughs> หนูจะคอย support เพื่อนร่วมทีมให้ดีที่สุดค่ะถึงแม้ว่าหนูไปหนูอาจจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นหนูไม่เป็นไรค่ะหนูอยากจะแบบว่าไปทำหน้าที่ถ้าแบบมีโอกาสหนูก็จะทำให้เต็มที่แน่นอนค่ะหนูจะพยายามตั้งใจฝึกซ้อมตลอดแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าหนูจะ เอ่อถ้ามีหนูจะซ้อมเพื่อรอโอกาสนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีไม่มากแต่เมื่อไหร่ที่มีโอกาสนะหนูจะพยายามทำให้มันได้ทำให้มันเต็มที่แล้วก็จะไม่ปล่อยโอกาสนั้นไปแน่นอนค่ะ
เยี่ยม
เป็นกำลังใจรู้สึกภูมิใจอะไรกับทีมไหมมันเป็นเกมที่หนัก
รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะเพราะว่าน้องทุกคน เล่นดีแล้วก็ทุกคนมีศักยภาพแต่หนูเป็นคนแรกที่เพิ่งกลับมาติดทีมชาติด้วยความกดดันด้วยระบบทีมหนูก็อาจจะไม่ได้เข้าใจมากแต่ว่าน้องทุกคนคอย support คอยช่วยเหลือคอย support ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจทำให้หนูผ่านวันนี้ไปได้ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ขอบคุณโค้ชที่แบบว่าไม่ด่าไม่กดดันเลยค่ะต้องขอบคุณที่เขาให้โอกาสจริง
โค้ชครับพูดถึงเกมนี้หน่อยค่ะยากลำบากแค่ไหน
ก็เป็นเกมที่เราค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการเล่นเองเนี่ยต้องยอมรับว่าวันนี้เรา เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ ในเรื่องของ การเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับเสิร์ฟเองหรือการรุกเองนะครับเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการเล่นมากแต่ว่าต้องขอบคุณนักกีฬานะครับขอบคุณทีมงานทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับแล้วก็ผ่านวันนี้มาได้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่เรามีความกดดันนะครับเด็กๆใหม่หลายคนก็ กดดันในเรื่องของ การป้องกันแชมป์นะครับก็ต้องยอมรับนะครับในวันนี้ว่าเรายังไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับในวันนี้
เห็นโค้ชเปลี่ยนบิ๋มออกมาช่วงกลางเซตสาม
ก็ได้รับการบาดเจ็บครับก็เลยต้องเราต้อง save เพราะว่าเรากลัวที่มันจะหนักไปกว่านั้นนะครับเพราะว่าเรามีแมตช์ที่ที่รองรับอยู่นะครับโดยลักษณะการเล่นเองเนี่ย เขาเองก็ทุ่มเทเต็มที่นะครับโดยการปะทะกันนะครับผม
โค้ชมองกับ วี เอ็น แอล ยังไงบ้างคะ
ก็คงต้องกลับไปปรับปรุงและแก้ไขมากพอสมควรนะครับในเรื่องของการเล่นเพราะว่า นักกีฬาที่มารวมกันเองเนี่ยนะครับยังขาดความสัมพันธ์ในเรื่องของระบบทีมที่ชัดเจนมากเราเน้นเรื่องระบบการรุกที่มีความเร็วแต่วันนี้นะครับเห็นได้ชัดว่าการ control จังหวะการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะ ผิดพลาดบ่อย นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปแก้ไขแล้วก็ต้องพัฒนาให้มากกว่านี้นะครับเพื่อจะเล่นใน บี เอส แอล ต่อไปครับ
ขอบคุณ
เหมือนเดิมมา